1, 2, 3, come on!
สวัสดีครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับ
สวัสดี
หรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตนะครับวันนี้
ค่ะ
อาจารย์มาอยู่ในงานที่จังหวัดชุมพรนะครับ คนที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้คือดีเจสาวนุ้ยเพชรอะไรนะครับ
เพชรแก้วค่ะ
เพชรแก้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนะคะวิรวรรณค่ะสาวนุ้ยเพชรแก้วนะคะนักจัดรายการวิทยุพิธีกรแล้วก็วิทยากรค่ะแต่งานที่นี่นะคะ Amazing ROBUSTA at ชุมพรครั้งที่2นะคะเป็นพิธีกรคู่กับพี่ดีเจประโมทค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นงานเกี่ยวกับโรบัสต้านี่คือกาแฟใช่ไหมบอกลักษณะของงานที่มาที่ไปให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะด้วยความที่จังหวัดชุมพรนะคะมีในคำขวัญของเราเนี่ยค่ะคำขวัญของจังหวัดชุมพรบอกว่าชุมพรประตูภาคใต้ไว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายรีดีกล้วยละมือขึ้นชื่อรังนกค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคำขวัญของเราอยู่ที่บริเวณสถานที่จัดงานในวันนี้เราก็จะได้เจอในส่วนของนี่เลยมาถึงปุ๊บนะคะก็คือไหว้เสด็จในกรมหลวงชุมพรขอพรได้เลยค่ะ
โอ้โหลังนก ครับ อ๋อ
เสด็จเตียเสด็จกรมหลวงชุมพรและแน่นอนว่าในคำขวัญยังมีไร่กาแฟด้วยพื้นที่ในภูมิภาคภาคใต้ค่ะจังหวัดชุมพรด้วยเช่นกันที่เหมาะกับการปลูกโรบัสต้าค่ะ
อ๋อโรบัสต้าคืองานวันนี้เนี่ยคอนเซปต์คือกาแฟนะครับนอกจากกาแฟแล้ว มีอะไรเพิ่มมั่งครับเอารวมๆก่อนนะในงานทั้งหมด
โอเคได้ค่ะภาพรวมในงานนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของบูธกาแฟต่างๆค่ะซึ่งเราจะใช้เรียกว่าสิงห์เหนือกับเสือใต้
อ๋อ
สิงห์เหนือหมายถึงว่านะคะเราจะมีอาราบิก้ามาด้วยนะคะ
นึกว่าขุนพันธ์ <laughs> เสียใจ
<laughs> นะคะ เราจะมีนะคะในงานเนี่ยค่ะมีทั้งโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้าค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะชื่นชอบแบบไหนนะคะถ้าสายเข้มก็เป็นโรบัสต้านะคะถ้าเป็นสายแบบหอมๆละมุนละมุนนะคะก็จะเป็นอาราบิก้าค่ะมี
มีเมนูเด็ดไหมแนะนำไหม
เมนูเด็ดนะคะจัดไปค่ะนะคะจะเป็นนะคะนี่เลยแนะนำนะคะเป็นความสดชื่นแล้วก็ดื่มง่ายสดชื่นและดื่มง่ายนะคะก็จะเป็นอเมริกาโน่ส้มจี๊ดค่ะ
โอ้ส้มจี๊ดลองแล้วลองแล้ว
โรบัสต้า นี่
อร่อยอร่อยกินจนจะหมดแล้วนะครับอร่อย
ค่ะนะคะ
อร่อยจริง
หรือว่านะคะอันเนี้ยก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบแบบไหนบางคนใช้ผสมค่ะอาจารย์ผสมเอาความเข้มของโรบัสต้าแล้วก็เอาความหอมละมุนของอาราบิก้ามา mix ไปด้วยกันมันก็จะได้ใน
อ๋อ
section เวลาเราดื่มปุ๊บเนี่ยมันได้สัมผัสอโรมาก่อนหอมๆและหลังจากนั้นพอจิบไปค่ะมันก็จะได้แบบสดชื่นในความคาเฟอีนที่ปริมาณที่แตกต่างกันนะคะอาจารย์เพราะว่าโรบัสต้าเขาจะคาเฟอีนเยอะกว่า
อืม อ๋อ ใครที่ชอบเข้มเข้มก็ต้องกิน
เข้มๆแบบนี้ เรียกว่าคั่วเข้ม
<laughs> ก็ต้องกินแบบโรบัสต้าเยอะๆส้มจี๊ดน้อยๆนะครับ
จ้ะ ค่ะ
งานวันนี้เราจัดกันตั้งแต่วันที่อะไหรถึงวันที่อะไหรครับ
ค่ะในส่วนของงานนะคะจัดตั้งแต่ 10 นะคะไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 เลยนะคะกับ Amazing ROBUSTA at ชุมพรครั้งที่ 2 ค่ะซึ่งจัดบริเวณสวนอาภากรเกียรติวงศ์หรือว่าสวนสาธารณะนะคะตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มนะครับ
มีกิจกรรมค่ะอาจารย์กิจกรรม
อะไรมั่ง
DIY
อืม
DIY ก็อยู่ใกล้เคียงกับอาจารย์ตรงนี้
อ๋อ
เป็นการหมายถึงว่าใครแล้วเนี่ยมาลงชื่อค่ะแล้วก็มาเรียนรู้นะคะเรียนรู้เรื่องของการทำสบู่จากกาแฟ เรียนรู้ในเรื่องของการทำขนมไทยจากป้าจีนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นกิจกรรมผ้ามัดย้อมอย่างเงี้ยค่ะก็คือมาทำได้เลยลงมือทำได้เลย
อ๋อใครอยากมาเรียนรู้
ค่ะ
DIY ขำๆสนุกๆมาในงานนี้นะครับงานเริ่มตั้งแต่วันที่อะไรครับ
ใช่ใช่ใช่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ค่ะ
10 ถึง14 กุมภาพันธ์นะครับเริ่ม
ยังไม่พอห้ามพลาดนะคะว่านะคะเรามีในส่วนของการ
ครับ
battle นี่ battle ค่ะหมายถึงว่าบนเวทีปุ๊บเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการจะให้นะคะฝั่งเชียงราย
ครับ
และฝั่งชุมพรค่ะจะทำการ battle กันระหว่างโรบัสต้าและอาราบิก้าทุกวันด้วยค่ะ
ทุกวัน
เป็นเมนูพิเศษที่เชฟทั้งสองฝั่งจะรังสรรค์เมนูกันเอง
โอ้โหน่าสนใจนะครับกิจกรรมดีๆ
ถูกต้องค่ะศิลปินทุกคืนฟรีค่ะ
นะครับ ศิลปินนี่คืออะไรนักวาดรูปหรือนักร้อง
ศิลปินโอ้ยศิลปินนี่โหราศาสตร์อ๋อไม่ใช่ศิลปินนี่คือศิลปินนักร้องค่ะอย่างคืนแรกคืนนี้นะคะ10 กุมภาพันธ์เจอกับนะคะลุลา
ลุลาครับผม
นะคะลุลาจากแกรมมี่นะคะคืนที่2ค่ะจะเจอกับซินซิงคูล่านะคะ
ครับ
คืน12เจอกับแก้มวิชญานีค่ะคืนที่3นะคะแพรวคณิตกุลนะคะแล้วก็คืนที่14คืนสุดท้ายเจอกับไอสรัญยูชาชาดีดับชาชาชาดีดับอย่างเงี้ยอาจารย์นะคะ
โอเค
และในงานอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะยังมีเมนูอาหารร้านเด็ดๆของชุมพรอีกเยอะเลย
ดังๆทั้งนั้น คือหิวก็เข้ามากินที่นี่ได้
ได้ค่ะไม่ใช่แต่เฉพาะเมนูเครื่องดื่มเท่านั้นไม่ใช่แต่กาแฟนะคะแต่มีอาหารอื่นๆด้วย
แล้วรู้ไหมว่า วันนี้อาจารย์มานั่งดูดวงที่นี่นะครับบริการให้ทุกท่านฟรีนะครับ
ค่ะ
มาในจุดนี้เพียงแต่ท่านถือกาแฟมาหนึ่งแก้วที่ซื้อในงาน
ค่ะ
หรือกับข้าวขนมมาด้วยสามารถดูดวงได้ฟรีนะครับท่านละ1เคสนะครับ1ชุดนะครับก็รีบมานะครับอาจารย์อยู่ที่นี่จนถึงวันที่14เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยู่ใกล้ๆ FC แฟนคลับของไม่ว่าจะดีเจสาวนุ้ย
ค่ะ
เพชรแก้วนะครับผู้จัดรายการขึ้นวิทยุ 107.5 นั่นเองนะครับสถานีอะไรนะครับ
กองทัพภาคที่4ค่ะ
ครับจังหวัดชุมพรนั่นเองนะครับหรือจะเป็น FC ของอาจารย์ที่อยู่แถวๆนี้ลงไปทางใต้ถ้ามีโอกาสขึ้นมาเลยนะเดี๋ยววันนี้คุณตุ้ยมาพอดีเลยเจ้าของโรงแรมที่ประจวบนะครับเดี๋ยวเขาจะขับรถขึ้นมาวันนี้จะมาหาอาจารย์พอดีเลย
นะ ว้าว ค่ะ
นะมากันนะครับ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะมาที่นี่ได้ครบทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการไหว้เสด็จเตียไม่ว่าจะเป็นการขอพรหรือว่าจะนะคะมาเลือก5เมนูเด็ดๆที่อยู่ในใจนะคะจะเป็นโรบัสต้าจะเป็นอาราบิก้าหรือว่าเป็นอาหารอื่นๆได้เลยที่สำคัญอย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะอาหารของชีวิตนะคะที่จะบำรุงจิตใจของเราให้ชีวิตมีชีวานี่เลยค่ะนี่ก็มาเจอกับอาจารย์แบบตัวเป็นๆวันนี้สนุกคนดีใจมากๆเลยหนังเหงื่อแตกตลอดเลยเพราะว่าตื่นเต้นดีใจมากๆเลยนะคะอาจารย์คือเป็นหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนรวมทั้งหน่วยกันพี่โมดด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์ในล่าสุดนะคะก็เรียกว่าเล่น้องชมพู่นะคะปั้งบอกว่าจะได้ลูกผู้หญิงอาจารย์ออกรายการอะไรนะคะ
รายการสามแซ่บครับบอกว่าได้แน่1,000,000%ถ้าใครได้ดูรายการสามแซ่บสามารถดูย้อนหลังได้นะ ชื่อ search เลยนะครับหมอดูใบไม้บวก รายการสามแซ่บหรือหมอดูทำนายดวงคุณชมพู่ จะเจอ
และนี่คือนะคะและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่ห้ามพลาดจริงๆเพราะว่าอาจารย์สลับเวลามาให้พวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเจอกันได้ในงาน Amazing ROBUSTA at ชุมพรเจอกับอาจารย์พงศกรแน่นอนนะคะและเจอนุ้ยกับพี่โมดด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ